ราคาสุดแสนจะสบายตัวค่ะลูกค้า ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อย บาทค่ะ สวัสดีค่ะ อึ้งกุยเฮงยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เรามาพบกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะเดโก้ตัวนี้จะเป็นรุ่น Super S นะคะกำลังไฟอยู่ที่ สองพัน วัตต์นะคะ ชาร์จแบตเตอรี่ หนึ่ง ครั้งนะคะ สามารถวิ่งได้ไกลถึง เก้าสิบ กิโลเมตรค่ะลูกค้า เรือนไมล์ดิจิตอลนะคะ ตัวนี้แจ้งเตือนนะคะ การเปลี่ยนเกียร์ แล้วก็แจ้งเตือนแบตเตอรี่นะคะของเรา และที่สำคัญนะคะ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้ของเรานะคะ มีกุญแจสำรองให้นะคะ หนึ่ง ดอก แล้วก็กุญแจตัวนี้ด้วย หนึ่ง ดอก ก็คือรวมแล้วเป็น สอง ดอกค่ะ ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เบาะใต้รถของเราค่ะ ค่อนข้างกว้างนะคะ เก็บของก็ได้เยอะนะคะ ที่สำคัญค่ะ ตัวนี้มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ อันนี้เอาไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือในยามจำเป็นนะคะ เวลาลูกค้าที่เดินทางไกลเนาะ ค่ะ ตัวนี้ใช้งานง่าย ง่ายมากเลยค่ะลูกค้า ค่ะ ส่วนตัวด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบเกอร์ค่ะลูกค้า เอาไว้เวลาเปิดปิดการ การใช้งานนะคะ เวลาลูกค้าจะใช้งานให้กดไปที่ Switch on ค่ะลูกค้า ถ้าลูกค้านะคะ หยุดการใช้งานแล้ว หรือว่าไม่ใช้งานให้ปิดตรงที่ off ค่ะ เวลาที่ลูกค้าชาร์จแบตนะคะ ก็เช่นกันนะคะ ก็คือเปิด Switch on นะคะ แล้วก็ชาร์จแบตได้เลยจ้ะ ค่ะ และมาต่อกับรุ่นต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Econ ค่ะลูกค้ากำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะคะ ชาร์จแบตเตอรี่ หนึ่ง ครั้งนะคะ สองถึงสาม ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะคะ มาพร้อมกับราคาสุดแสนจะเบาค่ะลูกค้า อยู่ที่ราคา สี่หมื่นสองพันสองร้อย บาทค่ะ
Wow.
และที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับที่แขวนค่ะ แขวนสิ่งของนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะไปตลาดนะคะ ไปท่องเที่ยวเดินทางไกล สามารถแขวนของหนักๆได้เลยนะคะ ลูกค้า และรถคันนี้นะคะ เราแถมกุญแจให้ด้วยนะคะ ทั้งหมด แถมไปฟรีๆเลยทั้งหมด สอง ดอกค่ะ พร้อมกุญแจรีโมทนะคะ ลูกค้า ช่องด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นช่องเสียบสาย ยู เอส บี ค่ะ เอาไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือเวลาเดินทางไกลจ้ะค่ะ แล้วก็มาพบกับรุ่นที่ สาม ของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ฮันน่าค่ะ กำลังไฟนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะคะ ชาร์จแบตเตอรี่ หนึ่ง ครั้ง สองถึงสาม ชั่วโมงเช่นกันค่ะ ตัวนี้สามารถวิ่งได้ไกลถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะ ราคาสุดแสนจะสบายตัวค่ะลูกค้า ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่น สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าจอดิจิตอลค่ะ ตัวนี้แสดงผลแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็แสดงอัตราการเร่งนะคะของเข็มไมล์รถค่ะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ ตัวนี้จะเป็นช่องนะคะ เสียบสาย ยู เอส บี ค่ะลูกค้า ตัวนี้ไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือนะคะ ในยามที่ลูกค้าฉุกเฉินเนาะ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้ของเรานะคะ แถมกุญแจให้ด้วยนะคะ ทั้งสองดอกไปเลยจ้ะ และที่สำคัญนะคะ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้ของเรานะคะ ยังห่วงใยลูกค้านะคะสำหรับผู้ที่ซ้อนรถนะคะ ก็คือมีการเหนื่อยนะคะ ก็จะมาพิงหลังตรงนี้ได้เลยจ้ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเรานะคะนำรถทั้ง สาม คันมารีวิวให้ดู ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักมาทางเพจด้านล่างนี้ได้เลยจ้ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะทดลองขับดูนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยจ้ะที่บริษัทอึ้งกุยเฮงสกลนครสำนักงานใหญ่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะออนขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันอีกครั้งหน้านะคะ คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ